ครับ สวัสดีครับ ผม Super Ninja Red กลับมาอีกแล้วนะครับ เราอยู่ในการในเกม Mini World สร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ YouTube เริ่มต้นใหม่นะครับ เราจะมารีวิวประตูหัวห้างกันแล้วนะครับ นี่ไงเป็นอย่างนี้นะครับ อืม ทำอะไรต่ออีก อืม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมส่งบอกคอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ